เฮ้ยเดินผิดด้วยเนี่ย
อยากจะทำไหม ภารกิจของจักรวาลนี้ ฉันว่าเธอเหมาะสมที่สุดในการทำ
มาเจอกันอีกแล้วครับกับแอปหมากรุกไทยขั้นเทพผมเล่น ID ที่มีชื่อว่าฆราวาสตัวปลอมแต่ตัวจริงเล่นนะ <laughs> ย้อนแย้งดีนะ อีกฝ่ายเนี่ยเขาเดินอะไรครับเนี่ยเหมือนจะเป็นหมากที่มีชื่อว่าเม็ดซ้ายว่ะทุกคน มาเม็ดซ้ายมาเว้ย เฮ้ยเดินผิดด้วยเนี่ย
อยากจะทำไหม ภารกิจของจักรวาลนี้ ฉันว่าเธอเหมาะสมที่สุดในการทำ
โดนคอมปะเนี่ยเอาแต่ไม่เป็นไรน่าจะแก้ได้มั้ง <laughs> หรือว่าโดนวะเนี่ย <laughs> ฝ่ายตรงข้ามพยายามคิดนะ โอ้โหฝ่ายตรงข้ามแบบขวัญเอ้ยขวัญมาเขาไม่เล่นตามที่เราคิดไว้นะ ผมว่าจังหวะนี้กินไปก่อนไหม ว่ากินไปก่อนดีกว่านะดูท่าไม่ค่อยดีว่ะ ดูท่าไม่ดีเลยนะฝ่ายตรงข้ามเขาแบบถ้าเขาเดินมาตำแหน่งนี้จริงยังไม่รู้เลยมันเดินอะไรต่อมันเนี่ย เหนื่อย <laughs> เหนื่อยจัด ผมว่านะจากเซนส์นะ อันนี้คือแบบว่าเรา แบบแก้หมากนะ คิดว่าน่าจะตัวนี้ว่ะ ถ้าเกิดว่าเขากินใช่ไหมกินตัวนี้เอาม้าจับแล้วก็มีม้าจับถอยมาเป็นม้าผูกอะไรเงี้ย ซุยไปเรื่อยเนี่ยอันนี้คือ ลักษณะของการเดินที่แบบพวกมั่วไปเรื่อยนะ แต่ตอนนี้เราน่าจะต้องเริ่มผูกแล้วไม่ได้แล้วต้องขึ้นหมากมาผูกนิดนึงว่ะ โครงหมากเรามันย่ำแย่มากเลยทุกคน โครงหมากแห่งความพ่ายแพ้เนี่ย <laughs> คือจะแพ้ให้ได้นะโครงหมากแบบเนี้ย อันนี้คือเราเน้นแบบความคิดเห็นสดเลยนะคือเกมนี้ไม่ได้มีแบบ ใช้แบบความรู้อะไรไม่มีเลยนะความรู้ด้านการเปิดหมากนี่เป็นศูนย์เลยนะนี่คือเปิดแบบ เปิดมั่วไปเลยนะเดินแบบฟรีสไตล์ free world เลย <laughs> เราก็มาดูกันว่าเราจะยังสามารถไปรอดไหมหรือว่าเราจะไปไม่รอดนะ <laughs> เอาไงครับคุณที1340จะบุกเลยไหมจะกินเลยไหมเนี่ย ทิ้งไว้กินแล้วเนี่ยคือถ้าเข้า AI เนี่ยผมว่าผมติดลบบานนะตอนนี้ ไม่น้อยอ่ะบอกเลยอ่ะทุกคน ผมว่าตานี้ฝ่ายตรงข้ามเดินไม่ดีนะ ผมว่าตานี้ไม่ดีนะคน แต่เราก็ตอบไม่ได้ว่ามันไม่ดีตรงไหนอะแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ดีอะจริงๆจริงๆโดยเซนส์การเดินหมากรุกกว่า50 ปีของผมผมตอบได้ว่ามันไม่ดีแต่ ปุ๊บนี่เขาจะเดินม้ามา เราแทงเบี้ยปุ๊บโอเคผมว่า เราน่ายังไปได้อยู่ เดินหมากแบบถูกลูกถูกกังมากเลยเกมนี้มัน โอ้อนาถว่ะสีแดงอนาถมาก จะเดินม้ามาไหมเนี่ยไม่เดินด้วยนะไม่เดินม้ามาผมว่าเรา อยากกันนั้นเลยอะปูแบบ ปู5เบี้ยไปเลยดีกว่าผมว่า นี่ หมากอะไรก็ไม่รู้ปู5เบี้ยครับ เขากินละ เราควรกินนะ ควรกินครับ เดี๋ยวผมจะมีโคนแบบเดินมาเดินม้าขึ้นไปจับเบี้ยเขาเดินเบี้ยลงมาเราเม็ดร้อยอะไรเงี้ยอยากรู้จะทริกกี้ยังไงอะนี่ผมก็แทงเบี้ยทำลายเบี้ยตัวในคุณอีกอะ คือตัวนี้คุณ เป็นตัวแกร่งใช่ไหม ไม่ให้มันแกร่งละ นี่ทำลายไปอีกนี่อะ ยังไงล่ะ เดินม้ามาเตรียมจับกินโคนว่าสั้น ก็ขึ้นโคนผูกสิครับพี่น้องรออะไร มีอะไรอีกไหมครับพี่มีอะไรที่พี่อยากจะจัดมาอีกสักเข็มไหม หรือมันหมดแล้ว จริงก็อย่าไปท้ามากนะ <laughs> อย่าไปท้าทายมากอย่าไปเล่นกับระบบมากผมดูแล้วก็ยังไม่มีตาบุกอะไรท่านขนาดนั้นนะ เราแบบว่า ผมก็กะจะมาเต็มที่เลยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ เดือดร้อนเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> ไม่ธรรมดา กินลุกโป้งโป้งขยับขุนหนีหลบโอ้โหหลบแบบ เยอะเลยอ่ะหลบแบบดิจิตอลเลยหลบเยอะเยอะจัดอ่ะ เขาจะมาบุกผมละ อือ โอ้โหดูแต่ละแต้มแต่ละดอกแล้วบอกเพื่อนกัน จะบุกอะไรขนาดนั้นวะพี่ พี่จะบุกอะไรขนาดนั้นเนี่ย คือถ้าพี่เขาบุกมาจริงนะเนี่ยแทงเบี้ยมาจริงผมแทงเบี้ยสวนเลยผมไม่กินสู้นะผมไม่เอานะเนี่ยดูทุกคนนะ วิชามารนะของเหล่าเซียนเซียน ที่ผมได้ร่ำเรียนมานี่แบบนี้เลยนี่ มีอะไรที่หนักกว่านี้อีกไหมเนี่ย โอ้โหเขาเริ่มเดินเม็ดเข้ามาเพื่อตอกย้ำความมั่นใจของฝ่ายตรงข้าม กินดิพี่กินดิ กินกินพี่กินกินกิน อุ้ยเดินโคนเข้ามากินอีก หนัก มีอะไรที่หนักกว่านี้อีกไหมเนี่ย แต่ผมว่าคงต้องไปนะลุกไปก่อนนะด้วยความมั่นใจนะลุกเข้าไป ขยับตานี้เท่านั้นถ้าลงตาล่างเรือไม่ดี เฮ้ย อ๋อยังแลกเรือไม่ได้เพราะมีเบี้ยนี่หว่า ชิป เริ่มละ มันเริ่มแล้วทุกคน มันเริ่มแล้ว <laughs> เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว <laughs> มาผมมันเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว โอ้โห มาอีกหนึ่งตัว ฝั่งนี้บอกว่าไม่พอใช่ไหมจัดให้อีกหนึ่งดอก ถอยดีกว่าไหมทุกคน ถอยนะถอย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  แล้วเดี๋ยวเตรียมโจมตีใหม่นะ ถ้าเกิดเขากินมาเราก็เอาม้ากินอะไรเงี้ยม้าเขาหลุดอยู่ แต่เขาไม่เดินอย่างนั้นนะเด็ก เขาไม่เดินอย่างนั้นซะด้วยอ่ะ เราปักโคนสู้ไปเลยไหม ปักโคนบูสู้ทุกคนไหม บุกครับพี่ตอนนี้ก็บุกเรื่อยๆแล้วตอนนี้ ได้โอกาสบุกแล้วเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามก็เดินพลาดนะเดินขูดมาตานี้ผมว่ามันทำให้โคนผม สไลด์ไปได้นะ เดินขุนดีไหมเดินเรือว่ะ เดินเรือถ้าเดินเรือแบบนี้เรากินปั้ง เรากินได้นะ เขาต้องเอาเรือกินเราเอามาลุกปั้ง ตกตาไหนดีอะผมว่าตานี้อะ ผมว่าขุนเป็นปัญหาผมลองลำดับความคิดดูแล้ว ไม่เช่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะโดนบุกหน้าขุนแน่ๆในอนาคตเนี่ยดูแล้วไม่วายนะกับเรื่องพวกนี้ ยังไงก็ต้องเจอ หลบก่อนค่อยว่ากันใหม่อาจจะไม่ใช่ตาเดินที่แบบดีนะ อาจจะเป็นคนขี้ขลาดในสายตาของ FC ผมก็ต้องยอมแล้วตอนนี้ <laughs> มันไม่ไหวจริงๆอะดูเขาบุกมาแต่ละแต้มสิครับทุกคน หัวไม่แล่นเลยไม่รู้เดินอะไรวะเนี่ย อันนี้ได้ไหม เตรียมแบบเอาเม็ดไล่โคนอะไรเงี้ยเดินแบบแต้ม ง่ายๆ เขาถอยว่ะ ถ้าถอยแบบนี้ เม็ดเสยไปก่อนแล้วกันนะ เม็ดเสยไปก่อน ยังไม่เล่นแต้มเด็ดดีกว่า แต้มเด็ดมันเด็ดจริงนะเราขยายโคนลุกเข้าไปถ้าเขาเอาโคนกินเรากินหงายเขากินคืนไม่ได้เพราะม้าหลุดแต่ประเด็นปัญหาคืออะไรรู้ไหม ประเด็นปัญหามันก็คือว่า ถ้าเขาไม่กินแล้วเขาหลบมาตาเนี้ยเราไม่มีแต้มบุกต่อเว้ย อันนี้คือสิ่งที่แบบเกิดขึ้น แต่ตาเนี้ยผมว่า เป็นไปได้ละ กลิ่นมันมาแล้ว กลิ่นมันมาว่ะ คิดว่าน่าจะใช้ได้นะ <laughs> เริ่มได้แล้ว <laughs> อันนี้เริ่มดิวแล้ว จับเบี้ยก่อน จับเบี้ยก่อนครับ จับเบี้ยให้เขาต้องผูกเบี้ยก่อน พอผูกเบี้ยเสร็จแล้วเจอกัน เจอกันแน่นอน เดี๋ยวเจอเรือซ้อนม้าฟรี <laughs> เสร็จ ตำแหน่งนี้เสร็จละ ชนะละ เดินจนเขาลวนนะฮะเนี่ย ถ้าเขาไม่ลวนนี่ผมว่าอาจจะไม่ชนะเนี่ย ปัง โลก ลุกแล้ว ลุกแล้ว อุ้ยเรามีตาค่อมตานี้ด้วยนะ ค่อมม้า2ตัว สวยงามมาก เขาใช้ม้าปิดซึ่งไม่ดี ตานี้ไม่ดี เพราะเรือเขาหลุดอยู่ เรากินลุกได้ กินลุก กินลุก โลก กินเรือ แน่ นึกว่าผมไม่เห็นตากินเรือฟรีใช่ไหม <laughs> กำลังจะพิมพ์เม้นต์กันใช่ไหมทุกคน <laughs> คุณกำลังจะพิมพ์เม้นต์กันใช่ไหม โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าจากหมากแบบอะไรไม่รู้อะ หมากแบบหลังเท้าจริงๆ กลับพลิกมาเป็นหน้ามือได้ โลก ลุกจนแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห ขึ้นตานี้ได้ด้วยวะ ตานี้ปะ โลก ต้องขึ้นมาตานี้ แล้วถ้าเราเอาตัวนี้ลูก เขาจะเอาโคนปิด ถ้าเราตัวนี้ลูก เขาก็เอาโคนปิด โอเค ตัวไหนลูกก็ได้ไม่เหมือน เหมือนกันนะ เอ้ย หรือว่าเราเดินโคนก็ได้นี่ เดินโคนลุกจนก็ได้นี่ โอ้โห ไม่เห็นว่ะ ไม่เห็นด้วยว่ะทุกคน ไม่เป็นไรอ่ะ ยังไงก็ชนะแล้ว นี่ กินไปเลย ไงก็ชนะ ปั้ง ปั้ง ได้ไหม เดินเหมือนไม่ดี จริงจริงต้องเอาม้าขึ้นมาตานี้ แล้วก็เอาเรือลุกจนนะ อันนี้เห็นแหละ แต่ว่าอยากเล่นเฉยๆ ไม่มีอะไร คิดหนักครับ ฝ่ายตรงข้ามไม่มีตัวเดินนะ ลุก สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมากรุกไทยกันว่าผู้ใฝ่รู้กันด้วย แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน ให้ของขวัญสุดพิเศษกับตัวคุณด้วยชุดหมากรุกกระดานไม้พับ ผลิตจากวัสดุอย่างดีมีกระดานพร้อมตัวหมาก ราคาเพียง 790 บาท รวมค่าจัดส่งครับผม